สวัสดีแฟนลูกหนังทุกท่านครับพบกับพ่ออุ้ม FootballLife ครับทัศนะบ้านๆด้านกีฬาฟุตบอลนะครับมาฟันธงใส่สกอร์ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบแบ่งกลุ่มนัดที่ 3 ของฤดูกาลประจำค่ำคืนวันพุธนะครับมีตอน 5 ทุ่ม 45 นาทีของบ้านเราใน 2 คู่ที่เหลือก็จะลงทำการแข่งขันตอนตี 2ใครเจอใครบ้างและทัศนะบ้านๆจะเป็นอย่างไรไปติดตามพร้อมๆกันนะครับ เริ่มกันที่ คู่แรกของกรุ๊ป E นะครับตอน 5 ทุ่ม 45 นาทีเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนานะครับเล่นมาแล้ว 2 นัด ยังไม่ชนะใครนะครับที่สำคัญแพ้รวดด้วยสกอร์มโหฬารนะครับติดลบไป 6 และที่สำคัญไม่น่าเชื่อว่าทีมอย่างบาร์เซโลนาจะออกสตาร์ทในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกภายใต้ การลงสนามที่ไม่มีเงาของลิโอเนลเมสซี่ 2 นัดเสียไป 6 ลูกยิงประตูไม่ได้เลยนะครับนี่คือความ แย่นะครับหรือว่าผลงานที่แย่สุดของบาร์เซโลนาหรือเปล่าผมไม่แน่ใจในแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับตั้งแต่ก่อตั้งมานะ แต่ว่าครั้งนี้มาเจอกับดินาโมเคียฟ ที่เพิ่งจะมีแต้มเดียวอยู่อันดับ 3 ของกลุ่มเนี่ยก็คงจะไม่ใช่งานหนักของบาร์เซโลนาเองถ้าหากว่าไม่เล่นห่วยแตก หรือว่าไม่ได้เล่นแย่อะไรมากมายเชื่อว่าบาร์ซ่ายังห่วยที่สุดแย่ที่สุดก็คือเสมอ นะครับแต่ผมเชื่อว่า ผลงานในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาของบาร์เซโลนาน่าจะ คืนฟอร์มแล้วก็เรียกความมั่นใจได้จากการเอาชนะบาเลนเซีย นะครับทีมแกร่งในลาลิก้าสเปนมาได้ในช่วงสุดสัปดาห์ที่แล้ว ฟันธงเลยครับผมให้บาร์เซโลนา 3 ดินาโมเคียฟ 1 ครับ ไปที่อีกหนึ่งคู่ตอน 5 ทุ่ม 45 นาทีคืนนี้นะครับของกรุ๊ป G ทางด้านของ FC ซัลซ์บวกนะครับจ่าฝูงของกลุ่มมี 4 แต้มจะเปิดบ้านเจอกับวอล์ฟสบวก ที่มี 2 คะแนนจากการเสมอ 2 นัด ก็ ค่อนข้างดูยากนิดหนึ่งนะครับว่าผลงานของทั้ง 2 ทีมเนี่ยจะออกมายังไงซัลซ์บวกเอง ระยะหลังก็เริ่มที่จะมาเล่นในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบแบ่งกลุ่มเนี่ยบ่อยขึ้นนะครับแต่จากการที่ แม่เกมรุกก็พอจะยิงได้บ้างเกมรับก็ยังดูมีปัญหาอยู่วอล์ฟสบวกปีนี้จากบุนเดสลีกาเยอรมันก็ไม่ธรรมดา เอายังไงดีนะครับ มันมีโอกาสที่วอล์ฟสบวกกับซัลซ์บวกจะเสมอกันแล้วก็วอล์ฟสบวกเองอาจจะ เสมอเป็นนัดที่ 3 ติดต่อกันผมมองมุมนี้แล้วกันนะครับเพราะฉะนั้นให้ไปที่ FC ซัลซ์บวก 1 วอล์ฟสบวก 1 ครับ ไปที่คู่ตอนตี 2นะครับอีก 6 คู่ 6 สนามเริ่มมาที่กลุ่ม E นะครับเบนฟิก้าเจอกับ เสือใต้บาเยิร์นมิวนิกนะครับบาเยิร์นเนี่ยอย่างที่เราทราบนะครับบุกไปถล่มบาร์ซ่าถึงคัมป์นูมา 3-0 แล้วนะที่แล้วก็ถล่มคู่แข่งแบบย่อยยับ ก็มี 6 แต้มเต็มนะครับส่วนเบนฟิก้ามี 4 คะแนนจากการชนะ บาร์ซ่าแล้วก็เสมอดินาโมเคียฟนะครับ ก็รู้สึกว่า เอายังไงดี คือเบนฟิก้าแม้ว่าจะยังไม่แพ้ใครในรอบแบ่งกลุ่ม แต่กับการที่จะต้องมาเจอกับบาร์เซโลนา <laughs> กับการที่ต้องมาเจอกับเซอร์ไต้บาเยิร์นมิวนิกนะครับที่ผลงานเอกอุเหลือเกินฤดูกาลนี้ในลีกก็ถล่มทลายในแชมเปี้ยนส์ลีกผมยกให้เป็นเต็งหนึ่งเลยแล้วกันนะครับ ก็ยังโหดเหมือนเดิมเพราะนั้นเบนฟิก้าไม่น่าจะเอาดูนะครับเพราะนั้นให้สกอร์ผมให้เบนฟิก้า1ในฐานะเจ้าบ้าน1ประตูน่าจะพอจริงได้ ผมให้บาเยิร์นทีมเยือน3นะครับ1กับ3นะครับไปดูกันเอาเอง ไปที่กลุ่ม F นะครับ2คู่ที่ลงทำการแข่งขันเริ่มกันที่ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับจะเปิดโอลด์แทรฟฟอร์ดเจอกับอาตาลันตาจากกันโชซีรีอาแมนยูอย่างที่เราทราบนะครับผลงาน3นัดในลีก แพ้ไป2เสมอไป1ส่วนยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนัดที่แล้ว ก็ต้องบอกว่ากว่าจะชนะบียาร์เรอัลได้ก็เล่นเอาเหนื่อยนะครับแถมนัดแรกเนี่ยเหลือ10คนยังไปแพ้ยังบอยอีกนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ของกลุ่ม F เนี่ยอาตาลันตาเป็นจ่าฝูงนะครับมี4แต้มยังบอยส์เป็นที่2มี3แต้มแมนยูเป็นที่3มี3แต้มบียาร์เรอัลมี1แต้ม เอายังไงดีนะครับอาตาลันตาเป็นจ่าฝูงเจอกับแมนยู ที่ไม่รู้ว่า จะฟื้นหรือยัง นะครับจะฟื้นหรือยังกระแส ของการปลดโอเลกุนนาโซชาถูก จุดประกายขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง อาตาลันตาเนี่ยยิงได้3เสีย2แมนยูยิงได้3เสีย3ผลงานไม่ได้แตกต่างกันและเกมรุกผมเชื่อว่าอาตาลันตา ก็ไม่ธรรมดา เพราะฉะนั้น ผมขออนุญาตฟันธงไปที่ ซื้อใจแมนยูผมซื้อใจแมนยูว่าจะต้องอัด จะไปคำนึงถึงแดงเดือดที่จะมาถึงวันอาทิตย์นี้ผมว่ามันเป็นการ ที่ไม่ฉลาดถ้าแมนยูจะไปมองถึงแดงเดือดมากจนเกินไปเพราะว่าผลงานถ้าเกิดพลาดท่าแพ้คาบ้านต่ออาตาลันตามาอีกที่เนี้ย มันจะแย่กว่าการที่จะไปพลาดให้กับลิเวอร์พูลในลีกนะครับ เอาแหละ ฟันธงแบบ เห็นใจแฟนๆปีศาจแดงแล้วเชื่อว่า ยี่ห้อของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมันน่าจะมีอะไรที่พิเศษถ้าไม่พิเศษอย่างที่ผมวิเคราะห์ ก็เตรียมที่จะโบกมือลา ได้เลยสำหรับโอเลกุนาโซชานะครับแต่สกอร์ที่ผมให้ไม่ขาดนะครับไม่ขาดเพราะผมเชื่อว่าอาตาลันตาก็มีดีโดยเฉพาะในเรื่องของรูปแบบการเล่นทีมเวิร์ก นะครับทีมเวิร์กและรูปแบบการเล่นผมว่าอาตาลันตา มีทรงมากกว่าแมนยูในช่วงนี้ นะครับหรือเฉพาะตั้งแต่เริ่มที่จะ 2-3 ฤดูกาลหลังที่ผ่านมาเนี่ย ผมว่าอาตาลันตาคงเส้นคงวามากกว่าแม้ว่าจะไม่ได้แชมป์หรือว่าชื่อชั้นไม่ได้ เป็นสโมสรใหญ่อะไรมากมายนะครับ อ่ะฟันธงเลยให้แมนยู 3 อาตาลันตา 2 หรือแย่สุดแมนยูคงไม่ถึงขั้นแพ้คาบ้านนะครับผมให้แมนยูชนะ 3-2 แล้วกันคู่นี้ อีกหนึ่งคู่ครับยังบอยส์ทีมรองจากฝูงของกลุ่มนะครับจะเจอกับบียาร์เรอัลทีมบวย ยังไงดีล่ะ ยังบอยส์ชนะแมนยูมานะครับแต่เกมล่าสุดก็พลาดท่าแพ้ เจอกับบียาร์เรอัลผมมองว่าน่าจะแบ่งแต้มนะครับเพราะนั้นสกอร์เนี่ยก็อาจจะยากนิดหนึ่งเพราะนั้นให้ไปที่ยังบอยส์1บียาร์เรอัล1ครับ ประมาณนี้ ไปที่กรุ๊ป G อีกหนึ่งคู่นะครับลิวจากฝรั่งเศสนะครับจะเปิดบ้านเจอกับ เซบีย่านะครับทั้ง2ทีมเนี่ยกลุ่ม G เนี่ยผลงานกระจุ๋มกระจิ๋มมากนะครับคือจ่าฝูงเซาบวกมี4แต้มเซบีย่า ทีมเยือนเนี่ยมี2แต้มส่วนลิวเจ้าบ้านมี1แต้ม นะครับก็ สู้ได้ไหม คิดว่าสู้ได้นะ คิดว่าสู้ได้คิดว่าลิวสู้ได้แต่ผมกลับมองว่าความเก๋าของเซบีย่าน่าจะมีมากกว่าลิวนะครับเพราะนั้นผมให้เซบีย่าน่าจะเฉือนชนะเจ้าบ้านไปได้ด้วยสกอร์2-1ครับให้ลิว1เซบีย่า2ครับ ไปอีก กลุ่มสุดท้ายนะครับกลุ่ม H นะครับเซนิตเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กไม่ใช่เดี๋ยวเอาคู่เชลซีก่อน <laughs> แม่จะรีบไปไหน สิงโตน้ำเงินครามเชลซีครับ จะเปิดบ้านเจอกับมาโมนะครับทีมบ๊วยของกลุ่ม H นะครับเชลซีเนี่ยแข่งไปแล้ว2นัด ชนะ1เสมอ1ครับนัดที่แล้วเนี่ยแพ้ยูเวนตุสมา1-0ก็ต้องเรียกศรัทธานะครับแต่ในลีกผลงานก็ยังดีต่อเนื่องนะครับนำเป็นจ่าฝูงของพรีเมียร์ลีกอยู่ส่วนมาลายูเวนตุสนะครับผลงานในลีกอาจจะยังไม่พีคมากแต่ในแชมเปี้ยนส์ลีกเก็บ6แต้มเต็มมาแล้ว นะครับ กับการที่เชลซีมาเจอกับมาโม ผมมองว่าไม่มีอะไรจะ หอมหวานไปกว่าเกมนี้แล้วนะครับสำหรับโอกาสที่สวยหรูกับการเก็บ3แต้มของลูกทีมของโทมัสทูเคิลเพราะมาโมยัง ยิงประตูไม่ได้เลยที่สำคัญเสียไปถึง7ลูกเพราะนั้นผมให้เชลซี ชนะมาโม3-0นะครับสกอร์ไม่น่าจะเยอะจนเกินไปประมาณนี้แหละกำลังดีหรือประมาณสัก 2-0 แต่ผมฟันธงไป 3-0 เลยแล้วกันนะครับ ไปที่คู่สุดท้ายครับเซนิตเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กเปิดบ้านพบกับมาลายูเวนตุสนะครับยูเว่อย่างที่บอกเมื่อกี้ครับมี6แต้มนำเป็นจ่าฝูงของกลุ่มอยู่นะครับเซนิตมี3คะแนน ก็ ยังไงดีล่ะยูเวนตุสเนี่ยแม้ว่าจะเก็บ6แต้มเต็มมานะครับแต่ผลงานในลีก ผมก็รู้สึกว่ามันยังไม่สุดแล้วก็ยูเว่อาจจะพลาดได้ โดยเฉพาะกับการเล่นเป็นเกมเยือนเพราะนั้นผมคิดว่า ฟันธงแบบสวนกระแสไปเลยแล้วกันคู่นี้นะครับผมให้เซนิต 1 ยูเวนตุส 1 ครับ อ่ะนี่คือฟันธงใส่สกอร์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบแบ่งกลุ่มนัดที่ 3 ของค่ำคืนวันพุธอีก 8 คู่ 8 สนามนะครับ รักใครชอบใครก็ตามลุ้นตามเชียร์เอาแล้วกัน ส่วนคู่ที่จะพากย์เสียงสดถ้าแอดมินตื่นไหวนะครับ เพราะว่าตอนนี้สถานการณ์น้ำยังต้องเฝ้าระวัง เพราะว่า ตามคลองตามอะไรเนี่ยมันดันขึ้นมาแล้วนะครับ ต้องใช้กระสอบทรายกั้นเอาไว้รู้สึกจะ2 ถึง 3 ชั้นแล้วแต่จุดนะครับ จุดต่ำหน่อยก็ 3 ชั้น จุดที่มันสูงขึ้นมาหน่อยก็ 2 ชั้น 1 ชั้นตามระดับนะครับ แล้วก็กรมชลประทานก็แจ้งประกาศเตือนแล้วว่าจะต้องอยู่กับมันนะครับ ชุมชนริมฝั่งแม่น้ำท่าจีนจะต้องอยู่กับน้ำช่วงนี้เนี่ยประมาณสัก อาทิตย์หนึ่งนะครับ ก็คือตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ 27 นะครับ เพราะว่าน้ำมันเริ่มบ่ามาที่ผมเนี่ยประมาณตั้งแต่เมื่อวานนะครับเอาละ ถ้าตื่นไหว สุขภาพไหว เดี๋ยวมาเจอกันคู่แมนยูกับอตาลันตาช่วงพากย์เสียงไทยอีสานกับพ่ออุ้ม FootballLife ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเอาไว้แล้วกัน จวดแน่นอนครับพี่น้อง สวัสดีครับ